สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้อกับบ่าวไก่คือเก่า มื้อนี้เฮาอยู่ที่เมืองตะโอ๊ยแขวงสาละวันพี่น้อง ทางหลังนี่แม่นบรรยากาศเพิ่นมาบุญช่วงเรือ เมืองตะโอ๊ยแขวงสาละวันที่ว่าเพิ่นจัดหลังสุดเนาะแต่ว่าก็ยังบ่หลังเนาะเพราะว่ายังมีเมืองสมวยติดชายแดนเวียดนามเนาะเพิ่นยังสิจัดอีกเดือนสามได้ยินเพิ่นว่าเฮาเดินทางมาแต่เมืองนองหาเมืองตะโอยนี่ประมาณ ห้าสิบหรือหกสิบกิโลเมตร ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงพี่น้องรถใหญ่ และรถจักรนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงปลายหน่อยหนึ่งพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศบุญช่วงเรือเนาะเพิ่นสิมีหยังแหน่เนาะมื้อนี้มากับคนน้อยมื้อนี้ แล้วก็ ทีมงานประมาณห้าคน
ตอนนี้แม่นสำหรับบางคนก็สิได้เดินทางกลับ เพราะว่าเรามาช้าเติบแล้ว มาก็ตอนแลงๆเพิ่นช่วงเรือแล้วแหละ บางคนก็กำลังมาเพราะว่าตอนแลงแม่น สิได้เข้ารำวงเนาะ เตรียมเข้ารำวง เพราะว่าเพิ่น จัดการแข่งขันช่วงเรือก็แล้วแล้ว คนส่วนหลายแม่น เดินทางมาแต่นอกเนาะ คนมาแต่ทางนอกหลายแล้วก็ทางเมืองอื่น ในเขตใกล้เคียงเทศบาลเมืองตะโอ๊ยแขวงสาละวันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
พากันมาครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพะ อันนี้แม่น เขามาหลินบุญเนาะแต่ว่าเขาจอดรถอยู่โรงเรียนทางนั้นสิแม่นทางออก และทางนี้แม่นสถานที่จอดรถ และทางนั้นสิแม่นบ่อนบุญบ่อนเขาช่วงเรือเนาะ เราสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เพิ่นกำลังเดินทางกลับเพราะว่าเพิ่นมาหลินบุญแล้ว มันใกล้สิเลิกแล้วเนาะเพิ่น เขาช่วงเรือแล้วแหละ คนก็หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บนทางคนแห่งหลายแล้วเราจังพากันไปเลาะ ทีมงานเฮามานำกันแม่น ห้าคนพี่น้องแล้วก็ มีคนน้อยสองคน อันนี้สิแม่น บ่อนจอดรถจักรเฉพาะรถจักรมันจะมีคนยามอยู่ ถือว่าคนหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันอยาก สะท้อนแสงหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตะเวนตกทางนี้ อันนี้แม่นจุดเพิ่นลัดรถเพิ่นลัดรถจักรบ่ให้ผ่านเข้าไปยามบุญเนาะเพราะมันสิยากในการสัญจร คนหลายนี่พี่น้องเอ้ย เขามันสิเป็นร้านขายเครื่องขายปิ้งขายหยัง คนถือว่าหลายเติบ เพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายแน่ อันนี้แม่นบ่อนเล่นกุ้งไก่ เฮาสิรอลงไปทางลุ่มก่อน คนถือว่าหลายสุดยอด นี่สิเป็นสไลเดอร์บ่อนเด็กน้อยนี่ นี่คือสิแม่นเดินรำวงพี่น้องเอ้ยยังบ่เห็นไผเข้าเพราะว่ามันยังแดดอยู่ยังตะเว็นอยู่ ตอนนี้เราสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นกำลังจัดที่กันเนาะว่าไผได้ที่หนึ่งที่สองอยู่แคมป์ท่านี่เพราะว่าเฮามาช้าโพดแล้วบ่เห็นว่าเพิ่นแข่งตอนแข่งซับเอออันนี้ก็ซอยหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังจัดที่ว่าไผสิได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเนาะเฮายังมาบ่ทันก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเขาช่วงให้เบิ่งแต่ว่าสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งส่วนหลายสิเป็นร้านสัตว์ปักปุงเป้าหลายที่สุดอันนี้แม่นทางลงท่าบ่อนหนึ่งบ่อนส่งเรืออันนี้แม่นรำวงอีกอันหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยสองวงอยู่นี่นะหนุ่มกี่เปรมกับวงอีหยังดอกอันนี้เป็นวงหนุ่มกี่เปรม อันนี้ก็จะเป็นหนาระบงและสุดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นนมกี้เปรมอยู่ทางสวนบางเบื้องแคมเซ่ วันนี้เอามาพ่อสาวนาลี นาลีสาวตะโอยเนาะ สงสัยเพิ่นมาเรียนมากุ้งไก่ อันนี้สิเป็นโซนที่ว่าขายเครื่องนุ่ง เพิ่นสิติดราคาบอกละเอียดพี่น้องเอ้ย ว่าราคาเท่าไหร่ ส่วนหลายเส้นทางในสิเฉพาะเครื่องนุ่งพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ ส่งก็มีแต่ตัวงาม โอ้ มองห่านขายเกือบพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมอบรางวัลกันนี่หยังแล้วที่หนึ่งที่สองแล้ว จัดลำดับที่แล้วก็เพิ่นก็ปิดแล้วแล้วก็เข้าระวงต่อบัดนี้ เฮาก็สิได้พากันกลับแล้ว